ดีดธรรมบัรยายชุดธรรมีลำดับพุทธศักราช2,551โดยพระพรมคุณาภรณ์ปออประยุตโตวัดยานเวศกักวันตำบลบางกระทึกอำเภอสามพรานจังหวัดนคนปรปฐม เรื่องที่23รู้จักนิพพานที่ชาวบ้านอยากได้พูดคุยกับพระนวะกะเมื่อวันที่31ตุลาคมพุทธศักราช2551 เรื่องนิพพานนะครับครับเรื่องแรกนี่คือความเป็นมาของคําว่านิพพานเข้าใจว่าคํานี้มีมาก่อนพุทธกาลใช่ไหมครับครับนะครับนั่นนั่นข้อแรกข้อที่สองคือนึกถึงเด็กวัยรุ่นนะครับว่าอยากจะช่วยสอนวิธีขอให้ท่านสอนวิธีอธิบายให้กับวัยรุ่นให้เข้าใจความหมายและคุณของนิพพานนะครับ ถ้าสุดท้ายครับคือนิพพานมีจริงหรือเปล่านี่คือเป็นคำถามที่ที่พวกวัยรุ่นจะถามนะครับอ,อขอกราบให้ให้ทุกคุณหลวงพ่อช่วยบอกเราหน่อยครับจากนี้ที่จริงก็ตอบไปบางเรืเีนะเดี๋ยวคำถาม่อนแรก,กว่าไงเนี่ยผมจสมองชักวิวเลยนะเนี่ยบอกความเป็นมาของคำว่านิพพานอ๋อเอาเอา,เอา,เอาคำว่านิพพานก่อน ธรรมนิพพานเนี่ยเป็นคำที่มีมาแต่เดิมคำศัพท์ในพุทธศาสนาก็ใช้สัพท์ชาวบ้านมาเลยสัพท์ชาวบ้านบ้างศัพท์ในศาสนาเดิมบ้างก็คือคนเขาพูดอะไรกันอยู่พระพุทธเจ้าอุบัติในถิ่นนั้น่ามกลางสิ่งแวดล้อมวัฒนธรรมเป็นต้นอย่างนั้นพระองค์ก็ต้องทรงทราบและพระองค์ก็ต้องใช้ไปตามเขาแต่ทีนี้เมื่อพระองค์ศึกษาไปก็รู้ว่าอะไรมันถูกอะไรผิด พระองค์ก็มองเห็นมีอยู่ในสมรจิการด้วยเออสิ่งนี้มันปฏิบัติขึ้นมามันไม่ถูกใน่าสัตบูชาันเออพระองค์ก็ใช้ศับตามเขาแต่ว่าพระองค์ก็เห็นว่ามันไม่ถูกอะไรเงี้ยทีนี้คำอนิพานก็เป็นศัพท์ที่เขาใช้กันอยู่แม้แต่ชาวบ้านชาวบ้านเขาก็ใช้นิพานคือเป็นศัพท์ที่แสจะดีพิเศษในยุคนั้นต้องนึกว่า พระองค์น้ำอศั์ที่แสนดีที่มนุษย์สมัยนั้นเนี่ยชื่นชมที่สุดแหละอามาใช้ทีนี้อย่างชาวบ้านเนี่ยเขาก็จะมีเช่นว่าอาหารตอนแรกก็ต้องต้มหุงข้าวอะไรเป็นต้นเนี่ยต้มผักต้มแกงะไรนะบนเตามันก็ร้อนขอยกลงมาจากเตานี่ร้อนจัดกินไม่ได้ใช่ไหมพอมันเย็นลงก็นิพพานแลนะ้วเออ เย็นลงเย็นลงก็สบายใช่ไหมนั่นเป็นรูปธรรมท,ที่มาทางนามธรรมจิตใจนี่บางทีเจอปัญหาต่างๆเจอคนในครอบครัวเจอคนข้างนอกเจอโจรขโมยเป็นกังวลใจเดือดร้อนเขาจะมาเบียดเบียนทำอันตรายหรือเปล่าใช่ไหมเนี่ยจิตใจวุ่นวายอย่างเงี้ยนี่เรียกว่าแย่มากใช่ไหมนี้เกิดว่า โจรขโมยนะกลับใจหรือถูกจับไปคนที่จะทำร้ายไม่มีแล้วเรื่องราวที่เป็นปัญหาแก้เสร็จแล้วนิพพานเลยสบายไหมครับเนี่ยใจแหมหมดปัญหานี่ดีที่สุดเลยใช่ไหมอย่างพ่อเห็นลูกกระพืติปฏิบัติด,ดีแต่ก่อนนี่ติดตเกมเที่ยวอะไรจะ,ะไรบริโภคอะไรจะ,ะไรวุ่นวายเรียนศึกษาไม่เอา แม่เนี่พ่อแม่แย่จิตใจไม่ดีใช่ไหมอย่างนี้เรียกว่าหานน่างระนิพานเหลือเกินจิตใจแย่มากกัดกลุ่มเกิดมาวันหนึ่งเนี่ยลูกกลับตัวเป็นคนดีรู้ดีรู้ชั่วเลิกหมดเลยไอ้ที่เล่นเกกเ,กเเรเกเลไปติดเกมอะไรต่างๆชอบไปทะเลาะอะไรเข้าแก๊งอะไรเนี่ยอแม้แต่ยาเสพติดเลิกหมดเลย หันมาตั้งใจศึจกษาเล่าเรียนเป็นลูกที่ดีคุณพ่อคุณแม่แล้วคุณพ่อคุณแม่เห็นลูกเป็นอย่างนี้เป็นไงครับนิพพานเลยเนี่ยดีไหมครับแม้ใจไม่รู้จะพณน,นาไงเป็นความสุขไหมแต่เป็นความสุขชนิดที่มันไม่ใช่สุขธรรมดานะมันสุขชอบกลนนะพนานาได้ไหมพณน,นาได้ไหมครับความสุขแบบเนี้ย ท่าน,นเห็นไหมความสุขแบบนี้เป็นความสุขแบบแปลกนะแบบ,แบ,บมันไม่ใช่เหมือนก,กับกินข้าวอร่อยใช่ไหมแล้วยังไหนดีกว่ากันเนี่ยระหว่างกินข้าวอร่อยกับนิพพานแบบเนี้ยนะที่ว่านิพพานดีกว่าแน่เนี่ยใช่ไหมดีแสนดีเลยเนี่ยบอกไว้ถูกแล้วเนี่ยเอาละครับเนี่ยชาวบ้านเขาก็เรียกอย่างเงี้ยอย่างเจ้าหญิงคนหนึ่งมองลงมาจากหน้าต่าง เห็นเจ้าชายสิทธัตถะกำลังเสด็จมาแล้วเจ้าหญิงองค์นี้ยก็ตรัสอุทานขึ้นมาบอกว่าเนี่เจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยเป็นลูกของใครนิพุโตนูนโสปิตาคุณพ่อหรือราชบิดาก็ต้องนิพพานแน่แล้วก็เป็นแม่ก็นิพพานเป็นสามีของผู้ใดพัญญาก็นิพพาน เข้าใจไหมคือใจสบายหมดปัญหาเลยแสนสุขแสนวิเศษบอกไม่ถูกเลยเนี่ยคือดีชนิดที่พนันนาไม่ถูกในเรียกว่นนานิพพานแสนดีเลยเขาะนั้คำว่าน,นิพพานเดิมเนี่เป็นคำที่พูดขึ้นมาแล้วเนี่ยคนนี่แม่ทราบซึ้งเหลือเกินเนี่ยใจจะเอาเลยใจมาเลยโอ้ย พระพุทธเจ้าจะมาบอกวิธีที่จะทำให้บรรลุนิพพานแม่เราก็หมดปัญหาท่นนั้นเลยเถอทุกเ์ทงมันก็หมดนะสิใจเขารับแล้วมันต่างกันสมัยนี้เยอะเพราะว่าความหมายของนิพพานมันเพี้ยนไปไกลกลายเป็นเรื่องตรงข้ามที่คนกลัวเลยกลัวไม่ปรารถนาหนึ่งก็อะไร หนึ่งก็กลัวที่ว่าสองก็ไกลใช่ไหมที่เคยพูดไปแล้วหนึ่งกลัวโอ้เป็นความดับอะไรต่างๆดับไม่ได้เรื่องแล้วเราแย่แล้วสองก็เป็นอะไรหนึ่งก็ดับสองก็ไม่รู้จะถึงเมื่อไหรไกลหรือเกินะก็เลยแย่เลยนี่คนสมัยใหม่ในเมืองไทยเนี่ยก็มองนิพพานในความหมายที่เพี้ยนไปจิตมันก็ไม่รับสิ นั่นต้องแก้กันขนาดหนักไม่รู้ว่าเสียมเมื่อไรสับในพุทธศาสนาไดเพี้ยนหมดเนี่ยแม้กระทั่งสับสูงสุดก็เลยเพี้ยนพอได้ยินนิพพานนี่กลัวเลยนะด,ดับดับดับกิเลสดับความทุกข์ดับความร้อนใจดับเรื่องไม่ดีอะไรต่างๆแล้วไม่ดีแล้วเนี่ยดับความร้อนรุ่มกลุ่มใจดับทุกข์ได้ใช่ไหมหมดปัญหาไปเลย เป็นพ่อแม่เห็นลูกดีก็หมดเรื่องไปลูกโตขึ้นมาเห็นพ่อแม่มีปัญหาตัวก็ทุกข์เรื่องพ่อแม่พอพ่อแม่หมดปัญหาเปลี่ยนเป็นดีอะไรจะอะไรไปีนลูกก็นิพ่านเหมือนกันใช่ไหมสบายหมดเลยนิพพานเป็นแสนสิ่งที่น่าปรารถนาที่สุดนั่ก็เลยว่า ทำตัวให้นิพพานก็เป็นผู้อิ่มเพราะฉะนั้นนิพพานนี่สับที่คล้ายๆชันไทยพรนน,นนาหนึ่งก็คืออิ่มเป็นผู้อิ่มแล้วก็สับทั้งหลายที่ดีๆเอามาเป็นคำบัญญานิพพานหมดเป็นบรมสุขสูงสุดเป็นสันติเป็นความสงบเป็นความกเกษมเป็นเซคูริตี้ความปลอดภัยมั่นคง เป็นอิสระอิสริยะเป็นอิสรภาพเป็นความหลุดพ้นเป็นอิสระไม่ต้องพึ่งพาขึ้นต่สิ่งใดไม่รู้แหละอะไรที่ดีเนี่ยก็เอามาบรรยายนิพพานหมดเพราะว่าอะไรเพราะว่าคนที่ฟังเนี่ยยังไม่ถึงสภาวะนี้ก็เอาสภาวะที่เขาพอจะรู้จักเนี่ยเอามาให้เขาฟังแล้วเขาจะได้พอนึกได้ เนี่ยอย่างที่ว่าเรื่องภาษาก็อย่างเนี้ยเพราะฉะนั้นนิพพานนี่เป็นตัวอย่างสภาวะที่ว่าคนทั่วไปเนี่ยยังไม่ถึงไม่ประจักษ์กับตนเองยังไม่สัตจกิริยายังไม่ทําให้ประจักษ์แจ้งก็เลยต้องอาศัยภาษาเป็นสื่อนําเอาบัญญัติที่สมมติกันเนี่ยมาสื่อสารเพื่อช่วยให้กล้าไปสู่ความเข้าใจเหมือนอย่างที่ภาษาเซนเขาเทียบท่านคงเคยได้ยิน เหมือนกับมือนิ้วนิ้วชี้ไปที่พระจันทร์ก็ถือภาษาอะไรต่ตางๆเนี่ยก็มาช่วยคนนี้ยังไม่มองพระจันทร์สักทีคนนั้นก็เออให้จักให้ดูพระจันทร์ซะบ้างก็เอานิ้วชี้ไปที่พระจันทร์แล้วก็มองตามนิ้วนิ้วนั่นก็เป็นสื่อให้เราดูพระจันทร์แต่บางคนดูไม่เป็นไปดูอยู่ที่นิ้วเท่นี่เลยไม่เห็นพระจันทร์จริงไหมนั่นก็นเหมือนกับคนที่ติดในภาษา แทนที่จะพยายามเข้าใจตัวสภาวะที่ภาษาหรือบัญญัตินั้นสื่อก็กลับมาติดที่ตัวภาษาติดที่บัญญัติซะเหมือนกับว่าไปติดที่นิ้วชี้ที่ชี้ไปที่พระจันทร์เลยไม่ได้เห็นพระจันทร์ติดนิ้วที่ชี้พระจันทร์เห็นแต่นิ้วที่ชี้พระจันทร์แต่หาเห็นพระจันทร์ไม่เหมือนกับคนที่ติดในภาษาติดในบัญญัติก็ไม่เข้าถึงสภาวะเอาละครับก็แปลว่า พอจะเข้าใจเรื่องนี้ผ่านว่าดีแน่แนท่านก็ไปคิดตัวอย่างเอาว่าอะไรที่ดีๆอย่างเงี้ยแบบที่ว่าเนี่ยดีแล้วเกินนั่นหนูต้องถามเด็กว่าเธอมีเรื่องกุ้มใจไม่สบายใจอะไรบ้างไหมมีไหม,มครับเด็กๆเนี่ยมีแน่ถ้ามีนะครับโอ้หนูอยากจะพ้นไปไม่จากปัญหาเนี่ยอยากจะพ้นนั่นแหละนิพพานถูกไหมฮะ ถ้าหนูได้อันนั้นเมื่อไหร่นั่นท่านเียวันนิพพานแม้จะเป็นนิพพานในขั้นต้นก็สบายแสนดีแล้วบอกท่านนิพพานที่เต็มที่เนะี่ยหนูจะไม่มีปัญหาอีกเลยแต่ว่านี่หมายความว่าหนูพัฒนาความสามารถที่จะแก้ปัญหาด้วยต่อไปหนูเจอปัญหาอะไรเนี่ยหนูแก้ปัญหาได้หมดนั่นก็คือบรรลุนิพพานไม่ต้องมาทุกข์ไม่ต้องมาโศกมาเศร้าบีบคั้นจิตใจอีกเลย แล้วจะไม่ดียังไงอ่ะอแล้วนิพานมีจริงไหมเอากันรู้สบายใจไหมล่ะผลปัญหามีบ้างไหมเอมีแสนวิเศษพอจะได้ไหมครับได้แล้ว <laughs> เอาละครคอ้าวเวลาหมดเมดนื้นะ <laughs> อกรโมฐานเพราะผมก็แย่แล้วขอภัยบอกตรงๆรงหวีมาหลายหลายตอนแล้วเอาละครับอย่างนั้นก็อนะุโมทนา